สวัสดีครับผม MR.HUNTER ROCKET ครับก็มาอยู่กับผม Hunter Rocket ครับ วันนี้มาอยู่กับผมเกม GTA 2 ครับ ตอนนี้ผมก็หนีตำรวจมาไกลแสนไกลครับ หลังจากที่ติดคดี ตำรวจ3ตัวครับ ฮัลโหลฮัลโหลไม่รู้ว่าพูดชัดหรือเปล่าเพราะผมเพิ่ง ปรับแต่งไมค์มาใหม่ๆ โอเคครับหลังโอ้โห <laughs> ตำรวจ มาดักเลยครับ เราก็หนีกันไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องไปยุ่งกับอะไรมันมาก เดี๋ยวผมจะลง ผมลงแล้ว ผมลงแล้วนะครับ ผมลงแล้ว แล้วผมก็จะขับรถไปตามวิธีกรรมครับ ที่ผมกำลังจะเจอได้รออยู่ตรงนี้ เว้ย ไม่มีตำรวจเลยสักคนเอ้ยเจอแล้ว ไปเร็วรถคู่ใจ เอ้ยเมื่อกี้คุณเห็นอะไรไหมครับ อุโมงค์ครับอุโมงค์ตรงนี้มันสามารถขึ้นไปได้ไอ้ ไปไปไปโบบโบบโบบ ไปให้เร็วโอ้โห มีภาพกระตุกนิดอ้อยมาอะไรเนี่ยเยอะแยะ มีภาพกระตุกเล็กน้อยเอื้อเอื้อ เอื้อ เอื้อโอ้โหก็ขอจบมันเป็นแค่นี้ครับ สิเกลเจ